นะมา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 เพื่อนๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะคะ กินได้ทั้งวันนะคะโยเกิร์ต กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน เห็นเนาะ อืม ทานโยเกิร์ตด้วยกันนะคะ กาแฟร้อนๆ วันนี้ โอ้ today super excellent super excellent with the full of the power solar sun อืม หิวแล้ว กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะ อย่าไป อะไรนะที่ กินเพื่ออยู่และไอ้พวกอยู่เพื่อกินก็พวกตะกุยตะกายนะคะตะกุยตะกายเหมือนคนไม่เคยมีกินอ่ะนะคะ เห็น live show หลายๆคนเห็น real live show พวก creator หลายๆคนนะเวลากินอาหารนะคะ กินอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรที่มันอร่อยอร่อยแซ่บนัวแซ่บนัวแต่เวลาท่าทางกินอ่ะกินแบบ คุณจะรีบกินไปถึงไหนคุณแบบสวกเอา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 นะคะแล้วก็กินแบบดิบๆสุกๆแล้วก็สวกเอาสวกเอาสวกเอาอ่ะ คุณคุณลองพิจารณานะคะในรูปในในในรูปภาพที่มันออกมาในในในฟิล์มนะคะมันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนปอบใช่ไหม มันเหมือนพวก คนตายอดตายอยากไม่เคยเจอไม่เคยได้กินอ่ะเหมือนไอ้ตำแซ่บตำนัวอะไรเงี้ยหรือว่าอาหารอะไรที่อร่อยอร่อยอ่ะแบบสวกเอาสวกเอาสวกเอาแบบเส้นมันก็ยาวเหยียดยาวเหยียดออกมาเนี่ยนะคะแล้วแบบ มันมันไม่ได้ดูแล้วสวยงามมันเหมือนพวก พวกปอบน่ะพวกพวก พวกพวกผีปอบผีเปรตที่ตายอดตายอยากไม่เคยได้กินน่ะเนาะเอออย่าว่าพี่เข้มว่าเลยนะ คุณคุณพิจารณาเอาเองนะคะเวลา ไลฟ์เรื่องการกินนะคะเวลาคุณไลฟ์เรื่องการกินอาหารนะเอาให้มันแบบ อืม อืม คนเขาดูแล้วมันแบบสบายหูสบายตานะคะแล้วมันดูสุภาพหน่อยมันไม่ใช่สุภาพหรอกมันก็ไม่ใช่ดัดจริตหรือเสแสร้งค่อยๆกินก็ได้นะคะ อืม อย่างเงี้ยมันไม่มีใครมาจับเวลาคุณหรอกมันไม่มีใครมาตั้งเข็มจับเวลาคุณว่าคุณต้องทำเวลาแบบบางคนลงไลฟ์เรื่องกินกินอาหารนะแบบโอ้แซ่บนัวแซ่บนัวกินแบบสวกเอาสวกเอาแล้วก็สุกๆดิบๆมี ปลาก็ดิบๆหมูเนื้อก็ดิบๆแดงฉานเลยแล้วก็ บางทีก็เส้นขนมจีนเส้น แซ่บนัวอะไรนะยาวเหยียดเลยนะ มันเหมือนกับ คนแบบตายอดตายอยากมากี่สิบชาติวะแม่งไม่เคยได้กินแบบนี้ไงอะไรเงี้ยแบบกินแบบโอ้สวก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 เอาเงี้ยแบบ ซกมกอ่ะเออเหมือนแบบอยากทำให้เออ ดูอร่อยอร่อยแต่มันไม่ได้ดูอร่อยอร่อยนะกูจะอ้วกออกมาอย่างเงี้ยบอกบอกตรงอ่ะกูจะอ้วกออกมากูเห็นแล้วก็ เออหลายๆคนก็ต้องมีความรู้สึกอย่างเงี้ยเวลาคุณดูในไลฟ์ในฟิล์มของของคนของครีเอทีฟทั่วไปที่ว่าเวลาการกินอาหารเราสวกเอาสวกเอาสวกเอาสวกแบบหมูอ่ะเหมือนหมูกินข้าวหมูอ่ะสวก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 กินแบบไก่เลย ค่อยๆกินค่อยๆเขี่ยค่อยๆกินก็ได้ ไม่มีใครมาจับเวลาของคุณหรอกเวลาคุณทำ creative creator อืม กินแบบสุภาพสุภาพเนี้ย อืม อร่อยอร่อยแม่อร่อยอร่อยก็จ้างหัวมันเถอะจ้างหัวแม่มันเถอะอย่างเงี้ยนะก็ทำแบบให้มันแบบ ดูดีหน่อย นะฮะ ไม่ใช่แบบ สวกเอาสวกเอา <laughs> เออสวัสดีค่ะเพื่อนๆใครเข้ามาใน channel นี้ในช่องพี่คิมก็เข้ามาคุยกันเด้อ หลายๆคนอาจอยากจะคอมเมนต์แบบพี่คิมนั่นแหละเวลามองเห็นภาพโพสคนกินคนลงลงไลฟ์แล้วแบบกินอาหารแบบสวกเอาสวกเอาสวกเอาแบบดุๆสุกๆแล้วก็เส้นยาวเหยียดเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วอ้วกจะแตก มันเหมือนคนตายอดตายอยากมาแต่ชาติปางไหนว่าเหมือนปอบเหมือนเปรตเลยเออ นะ เออซอมบี้เออเออซอมบี้เออซอมบี้ที่อเมริกามันชอบหนังทำหนังไงซอมบี้ หลายๆคนอยากจะคอมเมนต์แบบนี้แต่ไม่กล้าคอมเมนต์ใช่ไหมเอานี้พี่คิมคอมเมนต์ในภาพจริงๆนะคะแล้ว <coughs> คนที่ทำ creator ทั้งหลายนะคะที่ทำภาพเกี่ยวกับกินอาหารสวกเอาสวกเอาสวกเอาเหมือนแต่อุทยากมาจะชาติปางไหนอ่ะคุณดูนะคุณไปแกะดูภาพของคุณว่ามันดูดีไหม อาจจะมีคนลิงก์คนคนลิงก์คนไลค์ให้คนกดวิวร้อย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 พันล้านวิวเออโอเคก็คงจะเป็นประเภทเดียวกันเนาะแต่สำหรับพี่คิมก็กูไม่กดลิงก์กดไลค์แซบนัวกับมึงหรอกกูแบบกูจะอ้วกออกมาอย่างเงี้ยกูจะอ้วกเห็นแล้ว กินช้าๆค่อยๆดื่มค่อยๆกินก็ได้มันยะมันยังมันยะมันยังค่อยๆกินไม่ใช่แบบโอ้ยตายอดตายอยากเป็นปอบเป็นเปรตมาจากไหนสวกเอาสวกเอาสวกเอาปันว่าหมูสวกสวกข้าวข้าวหมูเนาะเออ very good แค่นี้เนาะอ่ะวันนี้เอาไลฟ์ขำขำขันขันมานะคะในการกินอาหารออก creator creative ทั้งหลายนะคะหลายคนไม่กล้าคอมเมนต์พี่คิมคอมเมนต์นะคะแล้วคุณก็อาจจะพิจารณาตัวคุณเองในรูปภาพของคุณที่เป็นออกมาด้วยนะภาพพจน์นะโอเคเนาะแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ จะทาน breakfast ก่อนนะคะ bye.